สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะ สนุกไทยกับครูบา ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสุภาพนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่า เนื้อเรื่องของคำสุภาพอะไรบ้างที่เรา ต้องเรียนรู้นะคะ เนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของบทเรียนนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้คือ หนึ่ง ความหมายของคำสุภาพ สอง ลักษณะของคำสุภาพ สาม คำสุภาพที่ใช้ได้อยู่เสมอ แล้วก็ สี่ คำสุภาพตัวอย่างคำสุภาพนะคะ เมื่อเราเรียนรู้ทั้งหมดแล้วเราจะทบทวน ทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียน คือความหมายของคำสุภาพนะคะ คำสุภาพหมายถึงอะไร คำสุภาพหมายถึงถ้อยคำที่ใช้กับสุภาพชนโดยทั่วไปนะคะ เป็นถ้อยคำที่สุภาพ ไพเราะ ไม่เป็นคำหยาบ ใช้ได้เหมาะกับชั้นของบุคคลนะคะ นี่คือความหมายของคำสุภาพนะคะนักเรียน เรามาดูต่อกันเลยนะ ต่อไปก็คือ ลักษณะของคำสุภาพนะคะ ลักษณะของคำสุภาพเป็นอย่างไร หนึ่ง คำสุภาพไม่เป็นคำหยาบนะคะ สอง คำสุภาพไม่เป็นคำที่ได้ยินแล้วไม่น่าฟัง ไม่เป็นคำกระด้างนะคะ สาม คำสุภาพไม่เป็นคำที่สั้นหรือห้วนเกินไปนะคะ นี่คือลักษณะ ข้อที่สี่กันเลยนะคะ ลักษณะของคำสุภาพข้อที่สี่คือคำสุภาพเป็นคำพูดที่ผวนแล้วไม่หยาบนะคะ ห้า คำสุภาพเป็นคำที่ไม่นิยมเปรียบเทียบกับของหยาบนะคะ แล้วก็หก คำสุภาพเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลี สันสกฤต และภาษาเขมรนะคะ นี่คือลักษณะของคำสุภาพนะคะนักเรียน เป็นไงบ้างคะ เข้าใจบ้างไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเรามาดูกันต่อเลยนะคะนักเรียน คำสุภาพ ที่ใช้ได้อยู่เสมอนะคะคำสุภาพที่ใช้ได้อยู่เสมอและใช้ได้อยู่ตลอดเวลาได้แก่ หนึ่ง คำสุภาพคำที่ใช้แทนตัวผู้พูดนะคะเช่นผมกระผมดิฉัน สอง คำที่ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยนะคะเช่นเธอคุณท่าน สาม คำที่ใช้แทนผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะเช่นเขาท่านนะคะนี่คือคำสุภาพที่ใช้ได้อยู่ อยู่นะคะะเรามาดูต่อข้อที่สี่กันเลยนะคะ เป็นคำลงท้ายนะคะคำลงท้ายคำพูดผู้ชายจะใช้คำว่าครับผู้หญิงจะใช้คำว่าค่ะนะคะห้าคำที่ใช้กับผู้ที่ช่วยเหลือเราได้แก่คำว่าขอบใจขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอขอบพระคุณครับขอขอบพระคุณค่ะนะคะนี่คือคำสุภาพที่เราใช้ได้ เรามาดูต่อนะคะว่าคำสุภาพที่ใช้ได้อยู่เสมอในข้อที่หกนะคะก็คือคำที่ใช้เมื่อจะให้ผู้อื่นทำสิ่งใดๆให้จะใช้คำว่ากรุณาหรือขอความกรุณานะคะเจ็ด คำที่ใช้เมื่อกระทำผิดพลาดกับผู้อื่น จะพูดว่าขอโทษครับขอโทษค่ะ ขออภัยครับขออภัยค่ะนี่คือคำสุภาพที่เราใช้อยู่เสมอและก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกๆวันนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วต่อไปเรามาดู ตัวอย่างนะคะตัวอย่างของคำสุภาพนะคะเช่น อะไรคะนี่คือนกนะคะนกแร้งนะคะอีแร้งคำสุภาพเขาเรียกว่านกแร้งนะคะนี่คือเต่านะคะคำสุภาพคือ จิตและจุนนะคะต่อไปนี่คืออะไรคะปลาสลิดคำสุภาพเขาเรียกว่าปลาใบไม้นะคะอ่านี่คืออะไรคะนี่คือปลาไหลนะคะคำสุภาพเรียกว่าปลายาวนะคะอ่าปลานะคะคำสุภาพเรียกว่ามัสยานะคะนี่คืออะไรเอ่ยอ่านี่คือปลาช่อนนะคะคำสุภาพเรียกว่าปลาหางนะคะต่อไปนี่คือไส้เดือนนะคะคำสุภาพเรียกว่ารากเดือนนะคะอันนี้คืออะไรคะกระบือนะคะอ่าควายนั่นเองคำสุภาพเรียกว่ากระบือนะคะนี่คือตัวอย่างคำสุภาพนะ มาดูกันต่อนะคะว่าตัวอย่างต่อไปของคำสุภาพนะคะ ดอกไม้คือดอกลั่นทมคำสุภาพเรียกว่าลีลาวดีนะคะนี่คือขนมเทียนนะคะคำสุภาพเรียกว่าขนมบัวสาวนะคะนี่คือขนมขี้หนูนะคะคำสุภาพเรียกว่าขนมทรายนะคะนี่คือขนมจีนคำสุภาพเรียกว่าขนมเส้นนะคะนี่คือฟักทองคำสุภาพเรียกว่าฟักเหลืองนะคะนี่คือแตงโมนะคะคำสุภาพเรียกว่าผลอุลิศนะคะนี่คือตัวอย่างคำสุภาพ เลยนะคะเยอะแยะเลยนะคะโรคห่าคำสุภาพเรียกว่ากาฬโรคนะคะดอกสลิดคำสุภาพเรียกว่าดอกขจรดอกซ่อนชู้คำสุภาพเรียกว่าดอกซ่อนกลิ่นผักบุ้งคำสุภาพเรียกว่าผักทอดยะผักทอดยอดนะคะผักตบชวาคำสุภาพเรียกว่าผักสามหาวนะคะขี้เหนียวคำสุภาพเรียกว่าตระนีผักกระเฉดเขาเรียกว่าผักรู้นอนนะคะลูกตะลิงปิงคำสุภาพเรียกว่าผักมูลละมั่งนะคะปลาไหลเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเรียกว่าปลายานะคะ ดูต่อเลยนะคะของคำสุภาพนะคะตัวอย่างสัตว์ออกลูกคำสุภาพเรียกว่าสัตว์ตกลูกนะคะกะปิก็คือเยื่อเคยนะคะปลาร้าเขาเรียกว่าปลามัชชะสากกระเบือไม้ตีพริก ขี้ผึ้งก็คือสีผึ้งนะคะใส่กุญแจเขาเรียกว่าลั่นกุญแจนะคะตกปลาเขาเรียกว่าวางเบ็ดวางเบ็ดนะคะพริกขี้หนูเขาเรียกว่าพริกเม็ดเล็กนะคะหมูเรียกว่าสุกรนะคะนี่คือตัวอย่างคำสุภาพนะคะนักเรียน อ่าถ้าเข้าใจแล้วเรามาทบทวนกันหน่อยนะคะทบทวนโดยการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในหนังสือแบบฝึกทักษะภาษาหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดข้อที่หกนะคะและข้อที่สี่นะคะก็คือการคัดลายมือนะคะอย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วส่งครูด้วยนะคะครูรอตรวจอยู่นะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเรื่องคำสุภาพนะคะเจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ